จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ หลายหน่วยงานยังคงช่วยการออกล่าจระเข้ที่คาดว่าจะหลุดออกมาจากฟาร์มจระเข้นะคะ โดยวันนี้เนี่ยได้มีการใช้วิธีก็คือนำเนื้อไก่สดไปเกี่ยวกับเบ็ดแล้วก็วางล่อเอาไว้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้จับไปได้แล้วทั้งหมด 4 ตัวค่ะ นางบังออนวิลาวันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี และนายชุมพลทรัพย์วโรดมประมงจังหวัด พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้ลงเรือเข้าตรวจสอบพื้นที่ ซึ่งชาวบ้านพบจระเข้บริเวณเขื่อนริมน้ำหน้าวัดหลวงปรีชากูลตำบลหน้าเมืองอำเภอเมือง พร้อมกับได้มีการวางเหยื่อเพื่อล่อจระเข้ด้วยการนำเนื้อไก่สดเกี่ยวกับเบ็ดค่ะไปผูกไว้กับพงหญ้าริมสองฝั่งลำน้ำปราจีนบุรี และติดป้ายประกาศเตือนไม่ให้ลงเล่นน้ำซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเจ้าหน้าที่สามารถจับตัวจระเข้ได้แล้ว 4 ตัวจากการตรวจสอบและวางเบ็ดไว้ยังไม่พบจระเข้ค่ะ ด้านนายชุมพลทรัพย์วโรดมประมงจังหวัด กล่าวว่าในพื้นที่รับผิดชอบมีฟาร์มจระเข้ที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายจำนวน 52 ฟาร์ม แบ่งเป็นในเขตอำเภอศรีมโหสถ 9 ฟาร์ม ประจันตคาม 4 ฟาร์ม นาดี 5 ฟาร์ม และอำเภอกบินบุรีอีกจำนวน 34 ฟาร์ม มีจระเข้อยู่ทั้งหมดประมาณ 30,000 ถึง 40,000 ตัวนะคะ
ก็ติดประกาศแล้วนะครับ ห้ามลงเล่นน้ำในช่วงนี้ดูแลเด็กๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ายังไม่แน่ใจว่าอาจจะมีจระเข้เหลืออยู่หรือเปล่านะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ